สวัสดีครับวันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามาเต้นบนเสาไฟกันครับแน่เริ่มจากเปื่อยโลแล้วครับเต้นนี่ครับเต้นนี่ครับ นี่ยืนเต้นโชว์เลยเอา โอ้โหเน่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  เอากับเจ้าหมา Pikachu แล้วครับเห่านะครับเห่านะครับ เห่าดิเห่าดิเอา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 โอ้โห เอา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  เออเห่ากันใหญ่เลยเห่ากันใหญ่เลย นี่เจ้า King Kong ตัวนึงครับ โอ้ King Kong ที่น่ากลัวมากเลย เออ อ๋อเมื่อไรครับเจ้าหมู อ่าเน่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  นอนเต้นเลยนอนเต้นเลย อ๋อเจ้าลิง เน่ มีอะไรครบหมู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 อ๋อหมูนอนเต้นเลย นี่หมาอีกตัวหนึ่งครับอ๋อหมูล้มไปแล้ว อ๋อนี่ หมานี่อีกตัวหนึ่งครับเห่านะครับห้องห้องครับ เอ้าโอ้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  มีอะไรอีกครับโอ้โห เห่ารับเต้นตรงกลางเลยครับแหม อ๋อดันกันใหญ่เลยดันกันใหญ่เลย อ๋อ แน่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  ครับไดโนเสาร์คอยาว อ๋อ แน่แน่แน่โอ้ เน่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 ช้างแมมมอสช้างแมมอ๋อช้างแอฟริกาตัวนี้ช้างแอฟริกาตัวนี้ ไดโนเสาร์คอยาวแน่ อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย